เดี๋ยวเป็นช่างเครื่องเลยครับ ไม่ใช่ปีละครั้ง มา ไฟรั่วข้างล่าง ข้างล่าง ต้องประมาณ หย่อนสายพานเราลิ้นครับ ไฟขวาง ได้ไหมได้อย่างนี้ได้กว่า ไฟไม่ชัดเลย ไม่ชัดกว่าครับ เจ๋ว ไม่งัด โอ้งัดไม่ได้ระวังโดนท่อเนี่ยท่อน้ำ โดนท่อน้ำ ไป เป็นงี้วะ รอบหนึ่ง มา หายครับมาร์กมองไม่เห็น มาร์กล่างมองไม่เห็นนะครับ มาร์กตัวล่าง อยากให้ ตัวนี้มีตัวหนึ่งนะตัวนี้นะตรงนี้ครับขาวๆเดี๋ยวนะ มันจะมีปุ่มตรงนี้นะปุ่มเนี่ยตรงนิ้วนะ อย่างนี้ ขาวๆแล้วก็มีปุ่มนี้อันหนึ่งนะปุ่ม ตรงนี้อันตัวนี้ก็ตัวนึงตัวนี้ก็ตัวนึงตัวนี้ไม่มีอะไร ไอตัว WL นี่ไม่ใช่อะ เป็นตัว WL ครับตัวบน WL ตัวนี้ ไอ้ mark ไอ้ข้อเหวี่ยงไม่แน่ใจมันไม่มี mark หายไปแล้ว รู้อยู่ก็ไม่รู้หายหมด รถมันนานหลายปีแล้วครับ มองไม่เห็นอะ ถ้าไม่แน่ใจ mark สีไว้ครับ หรือไม่ก็ถอดอันนี้ออก ถ้าเราทำนี้ผิดถอดหัวเพลาออกตัวหนึ่ง ถอดหัวเพลาออกให้มันซุปหนึ่งอัดสุดครับหรือดูวาล์วนี้เอา ถอดฝาครอบวาล์วแล้วดูจังหวะเอาครับแค่นั้นแหละ ถ้าเราไม่แน่ใจนะถอดฝาครอบวาล์วออกมาแล้วก็ดูจังหวะเอาถ้า มีช่างอื่นทำออกมาก่อน แต่นี่ไม่ต้องนี่ปึ๊บนี่ได้อยู่ เราไม่แน่ใจ mark ไว้อันหนึ่ง mark สายพานอย่าให้มันขยับ เอาสีมา mark ตรงนี้ก็ได้นี่ mark ตรงนี้ไว้อย่าให้รถมันขยับอย่าให้เครื่องมันขยับ แค่นั้นนะครับ อย่าให้ใครหมุนอันนี้เล่นต้องเอานี่ออก ต้องเอาออกเลยครับอย่าหมุนเล่น แต่ช่างถ้าเราไม่แน่ใจถอดฝาครอบวาล์วออก ถ้าเรามือใหม่นะถอดฝาครอบวาล์วแล้วดูจังหวะเอาจังหวะ overlap เอา โยกวาล์ว ทำแบบเช็ควาล์วครับนั่นแหละ ถ้าเรางงนะ ตัวนี้มีสีขาวตัวนึงเนี่ยเห็นอยู่ เนี่ยสีขาวตรงปีปุ่มอยู่ เนี่ยติ่งตรงนี้ครับตรงนิ้วเห็นไหมนิ้ว ตรงนิ้วจะมีติ่งอยู่ตรงนี้ตรงนิ้วนะครับ ตรงนี้มีตัวนึง ลองจากข้างบนเห็นไหม มีติ่งตรงนิ้วครับเห็นนิ้วไหมครับนี่สายพาน mark อันนี้ นี่จะลง เอาอะไรดันไว้เงี้ย เห็นไหม ดันอย่างนี้ไว้ครับ ดันไว้เงี้ยครับแจ๋วเลย ตอนนี้ก็นี่ง่ายนี่ไม่มีอะไรแค่นั้นแหละก็ถอดง่ายๆเราก็ถอดนี่ออกก่อนถอดสปริงนี่ออกก่อน ถอดอันนี้ออกแล้วก็ถอดสปริงนี่ออกสปริงเนี่ย สปริงนี่ใส่ที่หลังได้เนี่ย มีสปริงตัวเดียวเอง ขายนี่หลวมก่อนนิดหนึ่งแล้วก็ถอดสปริงออกแค่นั้นเองง่ายๆไม่มีอะไร นี่เบอร์14มั้ง ตัวเดียวอันนี้ง่ายอยู่ เปลี่ยนสายพาน timing ครับ ตาฟอร์ด